สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาแจก ไอ ดี บ้านกลางทุ่งนานะคะทุกคน หลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปแจก ไอ ดี บ้านมานานนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไอ ดี แรกจะหน้าตาเป็นยังไง เราก็หา ไอ ดี ได้มาทั้งหมด สาม ไอ ดี นะคะ อ่ะ นี่ก็คือ ไอ ดี แรกเลย เข้าไปกัน คือการอัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็มีข้อดี ก็คือถ้าสมมุติว่าแบบเราเข้าไปใน ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งใช่ปะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะวาร์ปมาให้เองอัตโนมัติแบบ อยากไป ไอ ดี นี้แล้ว ไอ ดี เนี่ยมันอยู่ไกล คือมันก็จะวาร์ปไปอยู่แบบแถวๆข้างหน้าเลยอะ คือสวยมาก อ่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้า ไอ ดี ก็จะมีเป็นต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆนะคะทุกคน พอเข้ามาข้างในเนี่ย คือจะเห็นชัดเลยนะว่าแบบมีทุ่งนาด้วยนะคะ ทุกคนตรงนี้ ทุ่งนาคือแบบเหมือนจริงมาก อ่ะ เดี๋ยวเราทดสอบน้ำสิ น้ำจะเหมือนไหม ทุกคน แล้วคือน้ำมันทะลุเข้าไปได้เหมือนของจริงเลย อ่ะ ถ้าสมมติว่าคลิปหน้าเนี่ยเรายังจำได้อยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนทำทุ่งนาดีกว่า ถ้าเราจำได้นะว่าต้องทำสอนทุ่งนา อ่ะ แต่ถ้าเราลืมทุกคนก็มาทวงเราได้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนาต่างๆนะคะ อยู่รอบบ้านเลย คือสวยมาก คือถ้ามีวันนึงเนี่ยแบบเดินลงบ้านแล้ววิ่งใช่ไหม วิ่งล้มเราแบบ <laughs> มันน่าไปจุ่มทุ่งนานี่จะแบบ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นราวตากผ้านะ ก็แบบตากผ้าไว้สองผืน ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนของห้องครัวนะคะ ทุกคน มีแบบ มีกระทะ มีหม้อ มีแบบว่าเป็นเก้าอี้นะ นั่งยองๆอ่ะ แล้วก็มีแบบเป็น อ่า เตา เขาเรียกไง เตาทำกับข้าวอ่ะทุกคน สวยมาก คือเหมือนจริงเลย อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ ทำไมรู้สึกว่าไฟตรงข้าวต้มมันแปลกๆ ข้าวต้มหรือแกงฟักทอง อ่ะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้มีจักรยานอยู่สองคันนะ จักรยานเด็กคันนึง แล้วก็จักรยานผู้ใหญ่คันนึง มีเก้าอี้ มีต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะ ส่วนเข้ามาในโซนบ้านนะคะทุกคน อย่างแรกที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นเตียงนอนนะ ก็คือเป็นเตียงไม้เลย แต่ว่าขาดผ้าห่ม หรือว่าผ้าห่มอันนั้นไหมที่มันตากอยู่หน้าบ้านอ่ะ อันนั้นก็คือผ้าห่มนะ ส่วนตรงนี้ก็มีเทียนนะคะทุกคน ก็แบบ ใช้เทียนนะ ใช้เทียนเนี่ยเพื่อความสว่าง ไม่ก็แบบ อาจจะเป็นเทียนหอมก็ได้แบบว่า เวลาจุดแล้วแบบห้องจะได้หอมๆอะไรเงี้ย แต่คือการจุดเตียงไว้แถวไอ้การจุดเทียนไว้แถวเตียงเนี่ยก็คืออันตรายนะคะทุกคน ถ้าเราแบบไม่ระมัดระวังเนี่ย จะทำให้บ้านไฟไหม้ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบนั่งดูทีวีนะคะทุกคน มีแบบโต๊ะโอทาสึด้วย อ่ะ ประมาณนี้เลย นี่ก็จะมีทางออกของบ้านอีกนะคะ พอมาทางบ้านเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซนของโซนของห้องน้ำนะทุกคน คือเป็นห้องน้ำที่แบบตรงนี้มีรูด้วยอะ คือเป็นรูที่แบบว่าเราสามารถออกมาได้เลย แค่แบบหมอบลงแล้วก็คลานออกมานี่คือออกมาได้เลย แล้วคือเวลาอาบน้ำเนี่ยมันจะวิววิวอยู่นะ คือใจวิววิวอะ เพราะว่าข้างบนอะ มันจะเป็นแบบไม่มีเพดาน ใช่ไม่มีเพดาน แล้วก็ข้างล่างจะมีแบบรูที่แบบว่าคนเนี่ยสามารถคลานออกมาได้เลย ตรงนี้ก็เป็นส้วมนะ คืออันเนี้ยคือแบบ ส้วมแบบ นั่งแล้วมันติดกับแบบขาถึงพื้นอะ มันจะรู้สึกแบบแปลกๆอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอ่างน้ำแล้วก็มีกะละมังอยู่ตรงข้างใต้นะทุกคน เอาจริงๆนะที่จริงแบบ กะละมังก็จะอยู่ในน้ำแต่นี้กะละมังอยู่บนพื้นนะคะ อ่ะก็ ไอ ดี แรกก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คือสวยเลยนะ แบบใช้ได้เลยอะไม่ใช่ใช้ได้หรอกคือสวยเลย เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่สองกันค่ะทุกคน ส่วน ไอ ดี ที่สองนะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี นี้นะคะทุกคน อ่ะ ไอ ดี เนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะ เราลืมบอกทั้งสาม ไอ ดี เลย ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็คือก่อนเข้าก็จะมีป้ายอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนเขียนไว้ตรงนี้ ส่วนของ อ่าศาลเจ้าเล็กๆ แล้วก็ก้อนหินเนี่ย คือในเกมมีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องสงสัยนะทุกคนว่าเขาสร้างยังไง คือในเกมแบบเขาสร้างไว้ให้อยู่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ทุกคน อันนี้ก็สวยอีกแบบเลยเหมือนแบบมีดินด้วยเนาะ เพราะว่าอันแรกไม่มีดินแล้วก็ไม่มีแบบที่ข้ามไปข้ามมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นศาลาเล็กๆนะคะ แบบนั่งได้นะคะทุกคน จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านนะคะ ตรงนี้มีเป็นอ่าเก้าอี้ อ่าแล้วก็ ทางด้านของข้างในเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันบัก ก็คือเข้าไปไม่ได้นะ เหมือนจะเป็นแบบแค่บ้านตกแต่งไว้เฉยๆ แต่ว่าเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะทุกคน ส่วนบ้านหลังนี้ก็ เข้าไปได้ไหม น่าจะเข้าไปไม่ได้แหละ อ่ะ เข้าไปไม่ได้นะคะทุกคน แบบนี้เลย คือทุกบ้านเนี่ยจะมีเก้าอี้ โต๊ะ แล้วก็จักรยานอยู่หน้าบ้านทุกหลังเลยนะ แต่แค่แบบเข้าไปในข้างในไม่ได้เฉยๆนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มไม่ก็แกงฟักทองนี่แหละจำไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้คือ ดูไม่ออก เฮ้ยบ้านหลังนี้เข้าได้นะ แต่แค่เข้าได้ก็จริง แต่ข้างในไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้งเลยทุกคน อ่ะประมาณนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีจักรยานหรอ ไม่มีจักรยานนะคะ อ่ะแล้วหลังนี้เข้าไปได้ไหม หลังนี้เข้าไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามีจักรยานนะทุกคน คือเหมือนแบบตกแต่งไว้เฉยเพราะว่ากันโล่งไง ถ้ามันโล่งเกินไปมันจะดูแบบไม่สมจริงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบสร้างไว้ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะก็เข้าไปได้นะ แต่ว่าพื้นเนี่ยก็ไม่มีพื้นอะ เป็นแบบเป็นติดดินไปเลยอะ หรือไม่ใช่บ้านอาจจะเป็นฟาร์มได้มั้ง แต่ตรงนี้แหละคือฟาร์มของแท้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำนะ น้ำที่แบบว่าหมูกินอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้บ้านหลังเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่บ้าน มันไม่ใช่บ้านสัตว์หรอก เพราะว่ามีแบบเป็นรูปทรงของบ้านคนเลยอะ แล้วก็มีจักรยานอยู่ข้างหน้าด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนเล้าไก่อะ ใช่เหมือนเล้าไก่เลยเนาะ ดูจากสีแล้วก็รูปร่างเหมือนเล้าไก่เลย เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนมาอีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายไข่นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็ร้านขายผักแล้วก็เป็นแครอทแอปเปิล ตรงนี้ก็ร้านขายเนื้อสัตว์แล้วก็ขายเห็ด แล้วก็ขายผลไม้นะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นอ่า ไอ ดี หลังที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่สามกันเลยค่ะทุกคน อ่าสำหรับ ไอ ดี ที่สามนะคะ ก็จะเป็น ไอ ดี นี้นะคะทุกคน ไอ ดี นี่เลย อ่าเราก็ลืมบอกนะว่า ไอ ดี ทั้งสาม ไอ ดี เนี่ย ถ้าใครแบบดูไม่ทัน จดไม่ทัน กดแคปไม่ทันเนี่ย เราก็จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะทุกคน อ่าส่วนเป็นอันนี้ก็เป็นบ้านที่เข้าไปไม่ได้นะ เป็นบ้านเล็กๆ ตรงนี้ก็มีศาลานะทุกคน คือทุ่งนาเนี่ยก็จะมีศาลาเนี่ย ใช่ ไอ ดี แรกก็ไม่มีศาลานะ แต่ ไอ ดี สองมีศาลา ไอ ดี สามก็มีศาลาอีก ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ คือทุ่งนาแต่ละทุ่งนาเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ ทุ่งนาแรกจะเป็นน้ำสีขาวเลย ทุ่งนาที่สองจะมีแบบมีดินโปะ ทุ่งนาที่สามเป็นน้ำสีใส แต่ว่าเหมือนสุดก็คือทุ่งน้ำสีใสนะ ส่วนตรงนี้คือเราจำชื่อไม่ได้ แต่มันจะเป็นแบบอยู่ในการเกษตรเนี่ยแหละ เครื่องเครื่องใช้อันเนี้ย เคยผ่านหูผ่านตาอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ นี่ก็จะเป็นบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวข้างๆรอบๆบ้านก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ่อน้ำนะคะทุกคน ก็แบบล้างมือล้างเท้าล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตุ่มน้ำนะ เขาเรียกว่าใส่น้ำอะไรอะน้ำกินเหรอ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆห้องครัวนะ น่าจะเป็นน้ำกินแหละ ไม่ก็เออ น่าจะเป็นน้ำอาบนะ น้ำอาบมากกว่า ส่วนตรงนี้ก็มีแบบเป็นฟืน เป็นไฟทำอาหารนะคะทุกคน เอ้ย ฟืนตกหมดเลย คือสมจริงมาก ฟืนตก ทุกคนอย่าไปหาเดินชนนะ เพราะว่าแบบถ้าฟืนตก ถ้าฟืนตกเมื่อไหร่เนี่ย คือมันจะกลับมาไม่ได้อะตรงนี้ก็จะมีแบบว่าโซนวางจาน วางอะไรอย่างนี้นะทุกคน มีผลไม้ เห็นไหมฟืนมันหายไปจริงๆด้วย หายไปเลยอะ อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องส้วมค่ะทุกคน คือส้วมแบบเนี้ย เอาตามตามจริงๆเลยอะถ้าเป็นแบบพวกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีส้วมแบบนั่งเนาะแบบชักโครกอะคือมันจะเป็นแบบส้วมแบบนั่งยองๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้านะคะ ประมาณนี้เลย <coughs> อ่ะ ส่วนข้างในบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในบ้านกัน ตรงนี้จะมีต้นไม้ดอกไม้ก่อนเข้าบ้าน เสียงมันสั่นๆ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระนะคะ เป็นแบบเป็นห้องพระเนี่ยแหละ เป็นหิ้งพระ อ่ะใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพรมนะคะ เป็นแบบมุมดูทีวีนะคะทุกคน คือทีวีแบบเล็กๆแบบเหมือนยุคเก้าสิบนะ น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตู้นะคะ ตู้ชั้นวางของ แล้วก็มีแจกันต้นไม้ หรือแจกันดอกไม้นะ น่าจะเป็นต้นไม้อะ ดูจากใบ ตรงนี้ก็เป็นแบบที่นอนนะคะทุกคน เพราะแบบบ้านนอกเนี่ยเขาจะไม่นอนแบบเป็นเตียงๆอะไรเงี้ย อาจจะมีก็ได้แต่คือเป็นแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบว่าปูพื้นนอนใช่ไหม เออ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เป็นบ้าน ไอ ดี หลังนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลย คือก็จะมีแบบว่าต้นไม้ อันนี้คือต้นไม้แบบเหมือนต้นหอมเลยอะรูปทรง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เป็นแบบสวนดอกไม้ต้นไม้ที่ปลูกมานะคะทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแจก ไอ ดี บ้านกลางทุ่งนานะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรอีกหรือสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน ถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ